สผผ.คลายทุกข์ รายการที่จะนำเสนอผลการดำเนินงานการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนด้วยความรวดเร็ว เร่งด่วน ภายในระยะเวลาไม่เกิน 7 วัน จากการประสานงานและบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐ ติดตามสผผ.คลายทุกข์ทางสื่อพอดแคสต์ YouTube และ TikTok ของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
สวัสดีค่ะ รายการสผผ.คลายทุกข์วันนี้พบกับดิฉันชัญชนกเต็มบัณฑิต เจ้าหน้าที่สอบสวนชำนาญการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาให้แก่ประชาชนอย่างเร่งด่วนของผู้ตรวจการแผ่นดินมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ในตอนที่ชื่อว่า ทางออกทันใจ แก้ไขปัญหากองดินขวางหน้าบ้านประชาชน เรื่องมีอยู่ว่านะคะ วันหนึ่งดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนผ่านทางสายด่วน 1676 ค่ะ ซึ่งโทรมาเกี่ยวกับปัญหากองดินขวางทางหน้าบ้านประชาชนค่ะ ซึ่งปัญหาเนี้ยเกิดจากการที่หน่วยงานราชการแห่งหนึ่งได้นำรถบรรทุกที่ใช้ในการก่อสร้างถนนค่ะ นำดินมากองไว้ที่หน้าบ้านของประชาชนค่ะและมีหนำซ้ำเรื่องนี้นะคะ ท่อน้ำประปายังแตกจากการที่รถบรรทุกเข้ามาเหยียบย่ำในพื้นที่บริเวณดังกล่าวอีกค่ะทำให้ท่อน้ำประปารั่ว ซึ่งประชาชนไม่สามารถใช้งานน้ำประปาในพื้นที่ได้ค่ะ เรื่องนี้นะคะดิฉันเห็นว่าส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ความเดือดร้อนของประชาชนเป็นอย่างมากค่ะ เนื่องจากประชาชนไม่สามารถเข้าออกไปยังบ้านของตนเองได้ และไม่สามารถใช้น้ำประปาในพื้นที่ได้ค่ะ นึกดูสิคะว่าหากท่าน ไม่สามารถที่จะอาบน้ำได้หรือเข้าออกบ้านก็ไม่ได้ ท่านจะไปทำงานอย่างไร ท่านจะเข้าออกบ้านยังไง แล้ว ท่านจะใช้ชีวิตตามปกติได้อย่างไร ดังนั้นสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ จึง ได้เร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าว อย่างรวดเร็วภายในทันทีค่ะ เพื่อให้ประชาชนได้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ หลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนนะคะสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินก็ได้โทรศัพท์ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในทันทีค่ะ เพื่อขอความช่วยเหลือให้แก้ไขปัญหาให้แก่ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งหน่วยงานนั้นเนี่ยก็รับทราบปัญหาและก็ได้ดำเนินการจัดส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาแก้ไขปัญหาในพื้นที่ โดยเกลี่ยดินที่ขวางทางหน้าบ้านของผู้ร้องเรียนออกไป และจะส่งเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งเพื่อดำเนินการซ่อมท่อน้ำประปาที่แตก ซึ่งปัญหาดังกล่าวเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาได้เพียง 1 วันเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม ภายในวันเดียวนะคะสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สามารถที่จะประสานหน่วยงาน แก้ไขปัญหาให้แก่ประชาชนได้ ภายหลังจากนั้นค่ะสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ก็ได้รับแจ้งจากทางผู้ร้องเรียนว่าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ทางผู้ร้องเรียนก็ได้ขอขอบคุณสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ ที่ช่วยดำเนินการประสานงานเพื่อให้หน่วยงานในพื้นที่แก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วค่ะ จะเห็นได้ว่าเรื่องร้องเรียนนี้เป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อน ซึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินสามารถที่จะประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว หากท่านเห็นว่าเรื่องของท่าน เป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อน และเป็นเรื่องที่ ท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือความเดือดร้อนจากการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานของรัฐ ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ท่านสามารถโทรศัพท์มาปรึกษาหรือร้องเรียนผ่านทางสายด่วน 1676 ได้ฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่าย อย่าลืมติดตาม รายการสผผ.คลายทุกข์ ผ่านช่องทาง Ombudsman Channel แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ